โรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า ภูมิใจเสนอ สุขาดี มีความสุข โรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า ร่วมคิกออฟ โครงการสุขาดี มีความสุข เพื่อให้ครูและนักเรียนได้ใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ส่งผลดีต่อสุขภาพ ตามแนวทาง ห้า ส ได้แก่
สะอาด สะดวก สบาย
ถูกสุขลักษณะ สวยงาม
วันนี้พวกเราจะพามาดูห้องน้ำของโรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า ตามมาเลยค่ะ
โรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ได้ทำการปรับปรุง ซ่อมแซม สุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือให้สะอาดและถูกสุขลักษณะ และมีความปลอดภัย ระบบน้ำประปามีความเพียงพอ ซึ่งโรงเรียนนิคมพัฒนา ห้า ก็ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดี มีความสุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง อีกด้วย โครงการสุขาดี มีความสุข ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนของเรามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้ถูกสุขลักษณะอีกด้วย พร้อมทั้งสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ อันจะส่งผลให้นักเรียนเรียนดี มีความสุข
เยี่ยมมากค่ะ สะอาดครับ สะอาดครับ ขาดี
มีความสุข
Happy Toilet
นิคมพัฒนาห้า เย้